เราคนเขามาก่อน คนเหรอ
วันนี้ฉันไปฉีดวัคซีนมาค่ะ ฉันก็เลยว่างมาก ฉันก็เลยมีคำถามว่า เราเป็นอะไรในสายตาแกวะ
แม่ไม่น่าใส่ฟิลเตอร์อันนั้นนะที่มันยกอยู่ยกอยู่
โอ้ ทำยังไงวะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้
ด้วยกันด้วยกัน
โอ๊ยยัง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ก็จะความว่างนะคะก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคะ กำลังเมื่อกี้นี้ไลฟ์ใน TikTok ก็เลยแบบเออมาไลฟ์ต่อใน Instagram ด้วยนะคะจะเป็นที่หลักของเรานะคะ
ไหนบอกจะไปแล้ว ไม่จริง
แรงนะ เห็นนะคอมเมนต์น่าแรงมาก คืออะไร ฉันอยากอยู่ต่อไม่ได้เหรอเธอไม่อยากคุยกับฉันหรือไงพูดสิ
กูว่าอันเนี้ยดี
อันนี้ดีคือเราเป็นอะไรสายตาแกวะจริง
ใส่ เป็นคนสวย
สุดๆเราเป็นอะไรในสายตาแกพิมพ์มาเลย
เออ
พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยเราเป็นอะไรในสายตาแกพูดมาเลยมันจะได้จบ
อ่ะไป
มา ไม่เห็นมือ มันต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็แค่นี้เข้ามาอีกเข้ามาอีก มันก็แค่นั้น เอาสิ
เนี่ยค่ะเห็น อ๋อมีคนบอกว่าเป็นนางฟ้า
เป็นอะไรพิมพ์มาเลยก็ว่ามาเลย ฉันไม่ใช่นางฟ้าเธอเข้าใจผิดแล้วจ้ะ ฉันเป็น
เซเลอร์มูน
มึงค่ะ มึงอยากเป็นค่ะเซเลอร์มูน ฉันไม่ปาก
ไป
มีคนเขียนบอกเป็นงูสิงอุ้ยเป็นแฟนกันนะครับน่าสนใจ
อ๋อใช่ค่ะ อุ้ย
ดี เอ็ม มาเลย
เป็นคนบ้า
อยู่แล้ว อยู่แล้วรู้สึกปากแห้ง เติมทรีทเมนต์ให้กับปากนิดนึง อุ้ยจิ๊บจอย พี่เวียนบอกงูสิงต้องมาค่ะ
เพลง <laughs> งูสิง <laughs> เพลงที่มันมีงู
โทษนะตอนเนี้ย ทุกคนกำลังแบบ งงว่าแบบ งูสิงคืออะไร
เป็นอะไรเอ่ยเออ
ฉันบอกเลยว่าฉันไม่รู้ ถามมัน ถามอีใบตอง ฉันไม่รู้ว่างูสิงคืออะไรฉันงงเหมือนกัน ฉันก็หวังว่าฉันจะได้คำตอบทุกนี้ฉันก็ยังไม่ได้คำตอบจน ฉัน ถูกสมญานาแล้วเรียบร้อย
มีด้อมแล้ว มีด้อมแล้ว
กับแก๊งงูสิงงงมาก ฉันก็ยังไม่มีแบบ ไม่มีความหมายให้มันเลย
ไปงู
ไป
งูสิง
ปวดแขน ไม่ไหวอ่ะ
เหมือนแขนบวมเหมือนกันนะ
มึงกูปวดแขนจริง
แขนกูบวม
มอดนอนะคะมอดนอวันนี้เราก็ไป จัดมอดนอมานะคะ
เข็มสี่ เหมือนว่าบ้าบออ่ะ เอาโตมาไหม
อ่ะโตมาโตมาโตมา
โตมอน
โตมอนนะคะลูกชายของดิฉัน ยายโหวตนะคะลูกชายฉันชื่อโตโตโร่แต่ยายโหวตตั้งชื่อว่าโตมอนฉันโกรธ ฉันไม่เข้าใจ
ทำไมวันนี้อุ้มง่ายจังเลยอ่ะ
ช็อกอยู่
เอ้าเหรอ
อืมช็อกจากเมื่อกี้อยู่ เอาล่ะเป็นคนร้อนเงินใช่ไหมคะ ไม่เหลือ โตมาลูก โตมา โตมาลูก โตมา ไปลูกไปลูก
อยากเชิญยายหญิงเข้ามาเลย
ไปลูกไปไป ไปไปไป ไปไปไป
พอพอ
สุดยอดเลยสุดยอดหนูเก่งมากครับหนูเก่งมาก
อ่ะเอาเพลงอะไรดีเอ้ยเอาเพลงน้องมุกวรณิตดีกว่า
อ่าเพลงไงมุกน่ารักนะ
เออโปรโมทเพลงให้ลูกงูสิงหน่อย
นี่น้องมุกวรณิตออกเพลงใหม่นะคะอันนี้คือลูกโตโตโร่โตมอนที่เขาเรียกว่าโตมอนโกรธ ไปลูกไป นะให้กดลงข้างล่างลูกไป อุ้ยเป็นคนที่ปลื้มมากๆตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยค่ะสิบแปดปี ขยี้เข้าไป อ่ะ
เฮ้ยเพลงมันขนาดนั้นเหรอ
อยู่แล้ว
เกินอะ
ไม่ว่ามันจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วเราสามารถทำให้มันเป็นเพลงที่ เป็นเพลงเต้นได้อยู่แล้ว
ได้เลยเราทำได้เลย
เพลิงพิษอุ๊ย อ่ะอุ๊ยอาจารย์นิว อาจารย์นิวแวะมาสวัสดีครับอาจารย์นิวพิมพ์เลยว่าฉันเป็นอะไรในสายตาอาจารย์นิว ถ้าเธออารักถ้าเธอไม่ทักใครจะเข้าใจ
เฮ้ยนะ
เออ ก็บอกกับเขาไป ไป
วัคซีนทำงานแล้วเป็นแบบนี้สินะจิ๊บบอก
แรงมาก มันปวดแขนอยู่นะมันปวดแขนอยู่
เออ
พี่เกสมีแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศไหมคะ มีแต่ความอยากแต่ว่าไม่สามารถไปได้อยากไปตอนที่แบบ
ตืด
โควิดมันหายแล้ว
เธอเป็นอาจารย์ใหญ่
แต่จริงๆเธอเป็นอาจารย์ ขอบคุณค่ะ ฉันคืออาจารย์ใหญ่ของเธอ ของทุกๆคนทุกวันนี้เจอแพนแพนยังอาจารย์ใหญ่อยู่เลยฉันงงมากเลยอ่ะฉันแบบ มันยังอยู่ตลอดไปอ่ะ ฉันงงมาก คืออะไร
แม่ไปเข้าสารมาใช่ไหมรับพลังใบเหรอ มีคนคอมเมนต์
ว้าวนะ เอาดีๆว้าวนะ
รับพลังใบเหรอ
งงค่ะ เข็มที่สี่ค่ะเข็มที่สี่เอง ก็เว้นระยะมาเนิ่นนานนิดหนึ่ง
สวยแบบเป็นคนที่มีคนจับจองแล้ว
ไม่ เก่งปะ
เออ
อยู่แล้ว เราเราเก่งอยู่แล้ว
ฮัลโหลนิก
โสดค่ะ
เฮ้ยกล้าว่ามีชื่อแปลกๆขึ้นมาป่ะวะ
นี่ ดี เอ็ม มาเลย ดี เอ็ม มาเลยโสด เราเก่งอยู่แล้วปากอะ ดี เอ็ม มาได้เจอได้
ในวันที่อะไรมันแย่
แต่ก็ยังมีปากที่ดี พูดได้แค่นี้ ก็ฉันมันดีแต่ปาก
ไป
ตาย
คึกคักอะไรขนาดนั้นวะ ไป
<laughs>
โสดที่ใครถามเปล่าโอ้โห
แน่นอน ดี เอ็ม มาได้
โอ้ยเพลงน้องมุกน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ สุดๆอ่ะเหมือนคนเมาเลยครับ เปล่านะ
ปกติ เรา
เหมือนอยู่แล้ว
เราเป็นปกติ
เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆอ่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยดื่ม แต่
เมาดิบ
ทรงเราเหมือนเมาแบบ มันโห
อย่างนี้เลย
เพลงโปรดมึงอีกแล้วนะ ตลอดไป
ไป ไป ไม่ได้เมา อย่าหาเมากินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าจริง วันนี้นะคะฉีดวัคซีนมาก็เลยต้องปิดยี่ห้อนิดนึงวันนี้ฉีดวัคซีนมานะคะก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆวันนี้ก็ประมาณห้าลิตรได้แล้วนะคะห้องน้ำไม่หยุด
คุณเคที่ในเรื่องใหญ่บอกคิดคิดคุณเคที่
เล ย คิดถึงค่ะใครคิดถึงฉันฉันคิดถึงเขาหมดฉันมันใจง่ายอ่ะฉันดื่มน้ำก่อน
อืม
เอาล่ะมา
ไป อ่ะ
อ่ะ
เป็นคนดีแต่เมื่อกี้ ดัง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  ปวดแขน
ไม่ไหววันเนี้ยจริง แค่แบบ แค่แวะมาเฉยๆปวดแขนมากจริง
ปวดแขนมาก
แบบอ้าวมีคนหรา ทุกคนบอกว่าผลข้างเคียงจากฉีดวัคซีนป่ะครับ
หรือเปล่า
หรือเปล่า
เขาฉีดอะไรให้เรา
น้ำเปล่า ของกูฉีดโมเดอร์นาของมึงฉีดน้ำเกลือป่ะ
หรอ
หรือเหรอ
โบท็อก
ใช่ กูบอกเขาเองล่ะ
อ๋อมึงให้ฉีดฟอร์มาลินหรือเปล่าไม่ฉีดฟอร์มาลินที่กูหรือเปล่ามันแข็ง
<laughs> กูเองแหละ กูเอง ทุกคน ไปเต้นพร้อมกันไป แหมกูเต้นคนเดียวเหงาปะ
ปะ เป็นคนเดียว
มึงมาค่ะมึงมาค่ะมึงมาค่ะ
อ่ะ แม่ปวดแขนปะ
ฝืนเพื่อ เอฟ ซี
ปวดแขน อ่ะคุณยุ้ยนพอาภามาวะ บอกสูตรวัคซีน
คุณยุ้ย ฉันไม่ไหว ฉันต้องนอนฉันก็จะขอตัวไปนอนเพราะว่าวันนี้ฉันไปฉีดวัคซีนมาคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะตุบ
อุ๊ย คุณนักรบมาคุณนักรบ
อะไร อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
ว่า
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกขอร้องอย่าบอก ในเมื่อบอกว่าอย่าบอกก็อย่าบอก
ไป
เมาดิบแบบนี้
อ่ะ
ชนไปเลย นางถามว่าทำไมรู้ชื่อนักรบ
สวยๆอย่างหล่อนนะ
<laughs> มันต้องชื่อนักรบโว้ย
มันชื่อแบบ ซุปเปอร์โมเดลมาก
<laughs> อยู่แล้วจ้ะ แม่โบ มาทำก๋วยจับยวนให้กินจ้ะฉันเห็นในไอจีของทุกคนจ้ะ
ฉันอยากกินมากเลยจ้ะ
เดือนหน้าฉันไปจ้ะเขาหลักเจอกันเลยแม่โบเตรียมจ้ะคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ใช่หนึ่งหม้อ
โห มึงโห ไม่มีมารยาทเลย โห
หู
วายตายแล้วคร
วาย ตายแล้วครัับ
บ อยู่แล้ว เป็นไรอะ
คือเราเป็นปกตินะเราไม่ได้เมานะ ไปอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆคนชอบคิดว่าเมา
มันเอิกอาร์กมันเอิกอาร์ก น้องกระตุยอยู่ไหนครับ น้องชื่อโตจ้ะ
ไม่บอก
โตเล็ก
เอ็ม ซี
อะไร เอฟ ซี คุณใบตองครับนั่นไงล่ะ
ชอบมากเดี๋ยวเจอเราทั้งคู่เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
สุดแล้ว เจอหน่อยเจออยู่แล้ว
สักปักคำประดุกของเตย วายตายแล้วครับ
เอามือเอาไป
ไม่เอา
มือเอาไป
อ่ะ ฮัลโหลคิตตี้แล้วก็โปเด
แล้วโอ้เอ๋
แล้วก็โอเอ
เหนื่อยนะ
พี่พี่แกจะมีละครกับพี่ย่าอีกไหมครับ
ไม่มีเลยอ่ะนะเจอที่เขาหลักอย่างเดียว ฉันไม่เจอใครเลยตอนนี้ตอนนี้ยังไม่รับละครนะคะเพราะว่าเกิดจากความยิ่ง เพราะว่าจะเปลี่ยนสายมาเป็นสายเพลงแล้วก็ต้องหยุดก่อน
น้องแกรนสวยตลอดเลยนะ ฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไปเลย พิมพ์มันเลยเราเป็นอะไรในสายตาแกว่าพิมพ์มันเลย
อยากรู้
ว่ามันเลยทุกคนว่ามันเลย
เย่
อ่ะ
อยาก ไป
กูบอกเขาว่ากูจะออกหน้าแล้วนะ
นานแล้วเราจะไปนอนนานแล้วเมื่อกี้ไลฟ์อยู่
จริง
TikTok
ใช่ แรงมันเหลือค่ะฉันก็เลยมา ไอ จี เดี๋ยวไปตอบ Facebook
เลยเหรอ เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวแล้ว
ก็คือ
เห็นเราเป็นไรเห็นเราเป็นแฟน เราไม่ติด
เออ
เราไม่ติดเลย
เดี๋ยวเป็นนักเต้น
เราไม่ติด
คุณคุณนักรบบอกเป็นนักเต้น
เป็นพี่สะใภ้เป็นนักเต้น
ได้หมด
เป็นอะไรก็ได้หมดไม่ติด
อุ้ยมีคนทักไอ้ผิงด้วยว่ะ
อุ้ยไอผิงนานมาก
นานมาก
แต่ไม่นานเท่าที่จะซาตานค่ะที่ทุกวันนี้หมดเขาเตือน เพลงอะไรอะกูตามไม่ทันแล้วนะเพลงต่อไปอะไม่ไหวแล้วจริง
อ่ะ แป๊บหนึ่งอ่ะแม่ชาร์จแบตก่อน อ่ะโอเค
วัคซีนเข็มที่สี่ เวลานอนพี่เกสล้างหน้าไหมคะหรือไปนอนแบบนี้เลย
เฮ้ย กูพักดองก่อนอย่าดอง
อืม
เออ
อืม
อืม
อืมคือเราต้องล้างหน้าค่ะ
อ่ะ
เราต้องล้างหน้านะคะ
ใส่มาใส่มา
เราต้องล้างหน้านะคะไม่ได้นะคะ คือ คือเราต้องล้างหน้า ล้างให้สะอาดหมดจดค่ะล้างหน้าสามรอบเลย
อ่า
ล้างแบบสุดไปเลย เราต้องตั้งใจล้างหน้านะคะไม่งั้นก็จะเป็นสิว เพลงออกเดือนไหนเหรอคะ
ตอบ
ตอบยากมาก
เดี๋ยวบอก
เพราะว่าฉันเป็นคนเรื่องเยอะ
เออ อีพี่พี่กิกีมาค่ะ
มาเลย
อย่าบอก
จอยปะล่ะ กลัวปะล่ะ ฉันกลัว ฉันกลัวเราจะดูยังไงว่าใครแบบ request to join
เธอนั้นมาทำให้ใจฉัน เธอมาทำให้ใจของฉันนั้นรุนรุนรุนแรงอย่างนี้
อ่ะอ่ะ
เธอช่วยหยุด
เลย เจอเลย จอยเลยมาเลย เพลงเพราะไหมเพราะค่ะ
คนมีคนบอกชอบเริงริตา
ฉันก็ชอบเหมือนกัน ฉันก็ชอบหมด
ก็ ให้เธอช่วยหยุดความนะเอาโตมาไหมคิมิโนโตะไหม
มาไปไป ขอพบกับเด็กชายโตเล็กนะคะ โตโร่ของดิฉันนะคะ มาเลยมาเลยมาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อย
ทำไงอะไรกันอ่ะ
โอ้ยลูกฉัน ลูกชายฉันน่ารักมาก โอ้ยลูกชายฉันน่ารักมากหล่อที่สุดในโลก รู้ไหมลูกหนูคือแบบ ที่สุด หนูคือที่สุดลูก อ่ะ อ่ะ น่ารักมากเลย น่ารักเนอะ ใช่ฉันเป็นคนรักกระต่ายฉันเป็นคนเลี้ยงกระต่ายนี่ไม่ใช่หนูไม่ใช่แมวนี่คือกระต่าย
คนชอบถามว่าแมว
คนชอบถามฉันว่าแมวพันธุ์อะไรไม่ใช่แมว นี่คือ กระต่ายค่ะ โอเคไหมเอ่ย
โอ้โหพี่วิเวียน
โอเคไหมเอ่ย อ้าว เขาบอกจะไปฉีดเข็มสี่เจอแบบนี้ไม่กล้าไปฉีดเลย แรง เลย น่ารักจังเลย
ตุ๊กตาเหรอครับ ตุ๊ก
อ้าว
ใส่ถ่านค่ะตุ๊กตาใส่ถ่าน
โอ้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 ครับครับครับ โอ้ครับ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  น่ารักเนอะเอาละเอาละปล่อยปล่อยแล้วก็ได้ปล่อยแล้วก็ได้ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
โอ้โตนี่โตอุ้มง่ายมากเลยอะ
อ่ะ
ยังไง
บอกรักบอกอะไรกันมาได้เลย พิมพ์มา
พลังโมเดอร์นา
อยู่แล้วพลังโมเดอร์นาอยู่แล้ว
หนูพัน หนูพันอะไรเหรอหนูอีกแล้ว
ตบโอ๊ยโทษค่ะ ไม่น่ารักเลยกระต่ายนะคะ ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้ ตัวนี้คือ
คนสวย
คืออะไร คืออะไรตัวนี้คืออะไร
อ่ะแม่เพลงอะไรดี วนวน
วนเวียนโปรดักชั่น
มันวนเวียนเลยนะมัม
วันนี้เราค่อนข้างเหนื่อยนะคะเรานอกจากเราจะไปฉีดวัคซีนมาแล้วเราก็ไปถ่ายงานมาด้วยนะคะ
จริงเหรอ ใช่
แล้วก็กว่าเราจะมาถึงจุดนี้เราก็ทำไมเราไม่นอน
ทำไมอ่ะ
หรือเราควรจะไปนอนแล้วตอนนี้
ก็ควร
เนาะ
อืม
สลวนค่ะ จริง กูรู้สึกค่อนข้างเหนื่อย
เกตทานอะไร
แรง
มี
แรงนะ เขาบอกเปิดเพลงจีนี่จ๋า เอาหน่อย
อ่ะมันต้องมาแล้วปะ
คอนเสิร์ต
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวนะเปิดได้นิดนึงแล้วเหมือนจะโดนไอ้นี้หรือเปล่าลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ลิขสิทธิ์เหรอ ไม่น่านะ ก็เปิดในไลฟ์มันไม่ได้เอาเหรอ
จี เอ็มเอ็ม อ่ะ เออบางทีมันเดินเด้งนะ มีคนเด้งมาแล้วนะ
เหรอ
เออ
อุ๊ย
เราต้องแบบเปิดอะไรแบบเฮี้ยนๆหน่อยอ่ะ
งั้นมึงร้องสดเลย
อ่ะเริ่มเลย
มึงเลย
อะไรอ่ะ
เฮเลเลวกะ
เฮ้ยเหรอเลย
เออ เลย
อะไรวะ
งงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเด้งมันจะเด้งค่ะคุณแม่
อาบน้ำนอนดีกว่านะทุกคน ฉันเหนื่อยมากแล้ววันนี้ฉันก็มาไลฟ์เป็นพิธีอะไรแบบนี้นั่นแหละ แต่ว่าเธอก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าตาฉันก็คือจะปิดแล้ว
เราลากันไปด้วยเพลง
เนี่ยมึงไม่กลัวเขาฟ้องมึงบ้างล่ะเพลงอย่างเงี้ย
ลาเพลงลาลาลา
เปิดทุกรอบ พรุ่งนี้ รอดูใน ไอ จี เกรซกันเกล้าได้เลย มีอีนี่สลวนสุดๆ
เลเพลงลา เพลงลาเพลงลากันไป
อีนี่สลวนสุดๆ สุดๆ แบบสุดๆ
เราลากันไปเราลากันไปด้วยเพลงนี้ ปิดท้าย ยังไงแม่ เร็ว ไป เออมันต้องอย่างนี้เออลา
อ่ะต่ำลง
เออ
ต่ำลงต่ำลง
เฮ้ย หาย เออ
อ่ะ
ไป ลากันด้วยเพลงนี้นะคะ
เออ
อ่าอ่าพูดส่งท้ายหน่อยค่ะ แล้วดีเจเฟดเพลงให้แล้ว
สุดสุด รู้งานอะไรแบบขนาดเนี้ยเวอร์นะ
เรา ตาเราไปแล้วนะ
ง่วงมาก
กูขับรถไหวหรือเปล่า
ไปไปแล้วนะทุกคน ลาก่อนสี่ทุ่มครึ่งมาถึงเวลาที่เราจะต้องไป เราจะต้องลาจากกัน อุ้ยพี่นกสวัสดีค่ะ คิดถึงค่ะพี่นก ว่ามาเลยค่ะ พี่นก ว่ามาเลย หนูเป็นอะไรในสายตาของพี่ว่ามาเลยค่ะ
ยังไม่ให้เขาว่าต่ออีกแล้วได้ลาไหม
เออไม่ได้ไม่ได้ลาสักทีเลย เออ ตาฉันคือบ่ไหวแล้วว่า
มันง่วงแล้วนะวัคซีน
อืม
เนี่ยเราก็เฮ้ยเขาบอกว่าให้ขยับแขนเยอะๆเว้ยมันจะทำให้วัคซีนมันเคลื่อนตัวไป
เคลื่อนตัวไปให้มัน หนักกว่าเดิม
ใช่ให้มันตุ๊บไปเลย
ฟังไว้นะ นี่คือเพลงโปรดอีใบตอง ซึ่งมันใช้ปวดประสาทดิฉันทุกงาน พรุ่งนี้รู้เลย ลงคลิปประจาน เลย พี่นกบอกเป็นคนเก่งค่ะน้อง
อ่ะส่งท้ายก่อน
พีทบอกเมื่อไหร่
เมื่อ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะไป
เมื่อไหร่จะไป
อ่ะ อ่ะ ไป ไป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 สักที ไปแม่
ไป
ปวดแขน
ไป
ไป ไป
แหม
ไป
แหม
ไปพอแล้วเปลี่ยนเพลงแล้วค่ะ หมดเวลาเพลงแล้วค่ะ
มึง enjoy เวอร์
เต้นแก
ชวนกูไลฟ์เขาเพราะอย่างเงี้ยแหละ ไม่มีอะไรหรอก
แกว่าง
อืมกูก็เป็นเครื่องมือของมึงอะทุกครั้ง
มึงก็ยอมอ่ะ
งง เลย ผลข้างเคียงจากวัคซีนแน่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 อืมอืม
แน่แน่
แน่แน่
แน่แน่ๆตุยเย่
ทั้งสองเจอเลย
อย่าบอกนะว่าจะเดินแบบ
จะเดินแบบให้ดูพัก พักก่อนนะคะ
พักเดินแบบค่ะ
ลาไปจริงๆแล้วทีเนี้ย ขอลากันไปก่อน
ไปปิดเพลงเลิก ปิดบลูทูธอ่ะ
โอ้โห
ปิดเลย ปิดเลย
ตัดขาดของจริงแน่นอนเลย
ตัดเลยอ่ะ ปิดแอปเลย
ว้าว
เลิศ กูปิดแล้ว
โอเค
มึงก็ปิดหรือยัง
อุ๊ยพัชชาพิมพ์งูเขียวมางูสิง
เป็นเจ้าของสวนลำไย
เจอเลย เจอแน่ ไปคัสเซ็ตอีกไหมไม่ได้ไปแล้วนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วนะเขาเป็นงานเลี้ยงภายในนะคะก็เลยได้ไปการมีการร้องเพลงแล้วก็มีเพื่อนๆ ไปถล่มงานเขานะคะเขาไม่คิดค่าตัวเพิ่มก็ก็เขาไม่คิด
ไม่คิดค่าสถานที่
ความเพิ่มวิสาที่เพิ่มก็ดีแล้วนะคะตอนนี้
เออ พี่กิกีเต้นแล้วปูนแตกแล้วล่าสุด กำแพงพัง
พี่กิ๊กเต้นคนเดียว
ใช่
มึงด้วยค่ะ
เหรอ
ตีคู่หลักฐานอยู่ในโพสต์กู สไลด์สุดท้ายเขาไปดูกันหน่อย นักมวยเก่า
ใครอะ <laughs> นักตะกร้อ
อยู่แล้วเข่าศอกกันโอ้โห
นักตะกร้อ
สุดๆ
เลย อะไรอ่ะ
เขาไม่จ้างแล้วค่ะเข็ด เขาเข็ดเหล่าจริงอ่ะเธอ
<laughs> พูดดี
เขาอาจจะจ้างแต่เขาอาจจะไม่ให้เพื่อนฉันเข้าไง
เออ ใช่ปะ เลยติดป้ายกูกับพี่กิกีไว้แล้ว
เออ เออตัวเล็กก็โอ้ด้วยสี่คน
ห้าม อ่า โอเคสี่คน
ร้านพังค่ะ ไม่ไหว
คุณโอไม่ได้เน้นเต้น คุณโอเน้นกรี๊ด
กรีดสู้ไม่ไหวค่ะก็คือต้องขอลาไปก่อน พบกับงานร้องเพลงในครั้งหน้านะคะ
แล้วก็พบกับการไลฟ์
จะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่ อะไร
พบกับการไลฟ์ใหม่ เมื่อไหร่ไม่รู้
เอาอีกแล้ว
แล้วแต่ <laughs> เมื่อไหร่ที่แต่งหน้า
ก็เจอกัน
เดี๋ยวเจอเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย
โห
พรุ่งนี้เลย
พอ
อ๋อเหรอ <laughs> จัดเทวาลัยโชว์
พอก่อน พอก่อน เหนื่อย ไปนอนค่ะ
กลับบ้านแล้ว
เรื่องจริงไปแล้ว ขอ mini heart หน่อยให้เลยนี่เอาไปเลย
เป็นหมา
เอาไป
เป็นหมา
ทำไมทำไมมันเป็นแบบนี่เป็นอะไรใส่กาแกวะ
เป็นไร
เป็นคนรู้จักเป็นได้แค่นี้แหละ
สวยเนาะเศร้าเนาะ
เรามันก็เป็นได้แค่นี้ใช่สิฉันก็เป็นได้อ่ะกูไปนอนดีกว่า
เออไปเถอะ
ไปนอนแล้วนะคะทุกคนกูไนนะคะไปแล้วรอบที่สี่ที่ห้าที่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเจอกัน take care นะคะอย่าลืมใส่มาสก์แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ บ๊ายบายอุ้ยแม่เลมี่
อ่ะ พี่เรมี่เพิ่งมาเหรอ
แม่เลมี่เวอร์นะ แม่เลมี่เจอกันเลยนะต้นเดือนนะ เอาจริงๆ ต้นเดือนนี้เจอกันเลยเซิร์ฟ
วิวิคุณเจมมาคุณเจมมาเศร้าแทนเขานะครับ
เอาล่ะเศร้าแทนเขานะครับ ฉันเป็นคนโสดเจมฟังไว้
ใครเศร้ากันแน่เห็นมาเพอดราม่า
ฉันคือฉันคือเออจบไม่ลงถูก เจอเลยเขาหลักไปอีกแล้ว วีคแรกเดือนหน้าเจอกันเลย เจออีกแล้ว สาวเซิร์ฟกำลังจะมา
พี่เรมี่สอนด้วยนะ
อันดับหนึ่งในประเทศไทย
number one เลย number one เลยสุดสุด
มั่นเนาะ
สุดสุด number one
มั่นมากอะกลัวความมั่นที่ไหนมา
ไปนอน
โอเค
โอเคค่ะ
ได้เลย จัดไป
หลายไปแล้วค่ะ
ไหลไปแล้วจริงๆอันนี้ก๊อกที่ห้าที่หก
เออเอาไปจริงๆเออหลายไป
ไปแล้วนะเนี่ยมึงเพลงอ่ะ
อ่ะก็กูปิดแล้วว่ะอ่ะอ่ะเปิดใหม่อ่ะ
เพลงมันไม่แบบไม่ส่งแขกเลย
อืมก็ได้
เงียบเหงาไปหมดเข้าใจปะ
ก็ได้ก็ได้อ่ะ
มันต้องมีการแบบส่งแขกเลี้ยงให้เขาเออเนี่ยเรากำลังจะไปแล้ว
อ่ะ โอ้ย
ไปตอนท้ายของเพลงไปตอนท้ายของเพลงหนู
อ่ะ
เออไปช่วงท้ายของเพลง แล้ววันนี้นะคะก็จะต้องขอลากันไปก่อน มึงไล่กูแหละอันเนี้ย กอกหูเวอร์
ไป
ก็ เออ ต้องขอลากันหลายลาแบบ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะวันนี้ พูดเยอะแล้วนะคะแล้วก็วัคซีนก็ทำให้เราสรวนในวันสรวนสรวนแบบนี้เราก็จะไลฟ์แบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
สุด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 
อยู่แล้วอ้าวปิดแล้วเพราะฉะนั้นนะคะก็ลากันไปแล้วนะคะ
ๆก็จบพอดีไง เห็นไหม
เจอกันนะคะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เจอกันที่เขาหลัก บ๊ายบาย
เกไม่ไปหนูไปเองโอเคบาย
แรงมาก แรงเสมอเลย